สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในสัปดาห์หนูน้อยนักสัมผัสนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะก็จะมาเจอครูวินะคะ วันนี้ครูวิมีนิทานเรื่องกอดนะคะ มาอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ การกอดก็เป็นสัมผัสอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆเรามาฟังครูวิอ่านกันเลยนะคะ เรื่องโดยปรีดาปัญญาจันทร์ ภาพโดยณัฐรดากิติคุณเดชา เรามาฟังกันเลยนะคะ ปันจำได้ว่าตอนเป็นเด็กตัวเล็กๆ เวลาเราตกใจร้องไห้จ้า แม่จะรีบมาหาแล้วกอดปันเอาไว้ ปันจำได้ว่าตอนเด็กๆ ตัวเล็กๆ เวลาหกล้มร้องไห้จ้า พ่อจะรีบมากอดปันเอาไว้ เวลาปันขี่จักรยานล้มเจ็บขาปันร้องไห้ พี่ปอนจะรีบเข้ามากอดปันเอาไว้ เวลาไปโรงเรียน ปันร้องไห้คิดถึงบ้าน คุณครูจะรีบมาหาแล้วกอดปันเอาไว้ เวลาเห็นเพื่อนร้องไห้จ้า ปันจะรีบเข้าไปหาและกอดเพื่อนเหมือนกัน เด็กๆเห็นไหมคะ การกอดนะคะเป็นสัมผัสอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้รับทั้งความอบอุ่น และก็ความรู้สึกที่ดีๆนะคะ ท้ายคลิปนี้นะคะครูวินะคะจะให้เด็กๆนะคะ กอดกับใครก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ คุณย่านะคะ หรือพี่น้องของตัวเองนะคะ ส่งรูปกอดมาให้ครูวิหนึ่งภาพนะคะ เด็กๆ คลิปนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ